สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้วันนี้ผมจะมาแนะนำหรือรีวิวตู้น้ำมัน Franchise หยอดเหรียญได้ทั้งแบงค์และเหรียญและเป็นหน้าจอสัมผัสและเป็นทัชสกรีน นะครับพร้อมเสียงพูดนะครับเป็นตู้ที่ทันที่สมัยที่สุดในไทยและตอนนี้นะครับผมได้ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญนะครับผม แล้วก็มีรีโมทกดสั่งงานได้นะครับตรงนี้นะครับผม นะครับ เป็น Franchise นะเป็นแบบ Franchise ลงทุนไม่เยอะเลยแล้วก็ซ่อมฟรี service ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผลกำไรกินเต็มไม่ต้องแบ่งเรานะครับตรงนี้ไม่ต้องแบ่งเรานะครับผม อันนี้เราจะมาพูดถึงตู้น้ำมัน1หัวจ่ายก่อนค่า Franchise เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเตรียมปากกาจดเลยนะครับ1หัวจ่ายค่า Franchise สมัครเนี่ย 35,000 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ 35,000 นะครับแล้ว 35,000 นี่ก็ติดตั้งฟรี service ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ผ่อนเดือนละ800ครับเพื่อนๆเดือนละ800บาทนะ24งวดนะครับผม24งวดนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อเป็นเจ้าของไม่อยากผ่อนแล้วเดือนละ800เนี่ยเพื่อนๆก็ ซื้อเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้เลยอีกแค่ 25,000 นะครับอีกแค่ 25,000 ก็เดือน25 26เพื่อนๆก็ไม่ต้องมาเสียแล้วเดือนละ800แต่เพื่อนๆไม่มีเงินถึง 25,000 ทำยังไงนะ ก็มีค่าต่อ Franchise แค่ 5,000 บาทครับแค่ 5,000 บาท แล้วก็มาเสียเดือนละ800เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ว่า <coughs> ถ้ามันพังมันเสียหลังจากหมดประกัน1ปีเนี่ยถ้าใครซื้อขาดไปนะ Franchise ตรงนี้เราก็จะดูแลตลอดอายุการใช้งานเลย นะครับดีมากๆครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากเป็นเจ้าของเพื่อนก็ปิดไปเลย 25,000 จบเลยนะครับ 25,000 นะตอนนี้นะครับ ค่าสมัคร Franchise 35,000 นะ จดนะ 35,000 นะอันนี้เรามาพูดถึง2หัวจ่ายบ้าง2หัวจ่ายลงทุนเท่าไหร่นะครับ2หัวจ่ายลงทุนเบื้องต้นเลย2หัวจ่าย 48,000 ครับเพื่อนๆ 48,000 นะครับเพื่อนๆก็ได้เป็นเจ้าของตู้น้ำมันหยอดเหรียญ2หัวจ่ายตรงนี้แล้วนะครับ2หัวจ่ายตรงนี้แล้วนะครับผมได้ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญนะผมบอกเลยนะ แล้วก็หลังจากลงทุนไปแล้ว 48,000 ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ 1,250 บาทครับ 1,250 บาท24งวดครับ แล้วถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเสียเดือนละ 1,250 ทำยังไง ก็ค่าปิดบัญชีนะครับ ปิดบัญชีในเดือนที่25นะครับ 48,000 จบครับ ไม่ต้องมาเสีย 1,250 แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเงินถึง 48,000 อยากจะต่อสัญญา Franchise ต่อก็ ค่าต่อสัญญาแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีสันเนี่ยของเราสะกดใจแน่นอนทันสมัยแน่นอนไม่เชื่อเพื่อนๆไป search ดูเจ้าอื่นได้ครับว่ามีตู้น้ำมันยี่ห้ออื่นไหม ที่ดีกว่าอันเนี้ยไม่มีแล้วนะครับผมบอกว่าไม่มีแล้ว เต็มที่ก็เป็นแบบหยอดเหรียญนะครับผม หยอดเหรียญนะ สีสันก็ไม่ได้สวยงามเท่าของเรานะไม่มีเสียงพูดไม่มีนู่นนี่นั่นนะ แต่ของเราเป็นหน้าจอสัมผัสนะรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะตอนนี้นะครับผม แล้วผลกำไรเนี่ยค่านู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องมาเสียให้เรานะครับก็ ผ่อนปกติของเราไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเบอร์โทร 0956232836 แต่ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทัน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ สัญญา Franchise ให้เพื่อนๆดูนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆก็เอกสารก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็รอจดได้เลย1หัวจ่ายค่าสมัคร 35,000 2หัวจ่ายค่าสมัคร 48,000 นะครับผม ก็เพื่อนๆก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจตู้น้ำมันหยอดเหรียญแล้วนะครับได้ทั้งแบงค์และได้ทั้งเหรียญ เป็นหน้าจอสัมผัสณตอนนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคิดถึงหน้าตู้น้ำมันตู้นี้ไม่ออกคิดถึงหน้าตู้น้ำมันตู้นี้ไม่ออกนะครับผม เอกสารสมัครไม่มีอะไรมากครับแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตู้น้ำมันหยอดเหรียญเลยนะครับ
สัมผัสทัชสกรีน 10 นิ้วหน้าจอมีสีสันที่สวยงาม บอกรายละเอียดต่างๆนะครับแม้กระทั่งเสียงพูดนะ สำหรับการใช้งานก็เหมือนตู้ปกติทั่วไป ใส่เงินเข้าไปนะครับ
20 บาท
ใส่กี่บาทก็พูดเท่านั้นเลยครับแล้วเราก็กดจ่ายน้ำมันได้เลยนะครับถ้าเรา
สวัสดีค่ะกรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง
<coughs> ไม่ต้องรอเสียงพูดก็กดได้เลยครับ ระหว่างทางที่กดอยู่สามารถกดหยุดได้หรือปล่อยหัวจ่ายเครื่องก็จะหยุดการทำงานให้อัตโนมัตินะครับกดหยุดได้นะครับในกรณีน้ำมันเต็มถังเครื่องก็จะหยุดรอ ไปหาภาชนะอะไรมาใส่
สวัสดีค่ะกรุณานำหัวจ่ายใส่ถังบีบหัวจ่าย
หรือกดจ่ายต่อได้เลยครับ
แล้วกดปุ่ม Start เพื่อทำการเติมน้ำมัน
กดจ่ายต่อ แล้วรอนะครับรอจนน้ำมัน จ่ายครบ20 บาท ได้1 ลิตร
กรุณานำหัวจ่ายเก็บเข้าที่
20 บาทนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เรียบร้อย
โอกาสหน้าเชิญใช้บริการใหม่ค่ะ
การใช้งานก็มีแค่นี้ครับ
โอนตังมาอันนี้ก็คือเป็นค่ามัดจำนะครับเพื่อนๆก็ประมาณ 1,000 หรือ 2,000 ก็ตามระยะทางนะครับผม
บีบล็อกไว้เลยครับ
นั่น
เอาบ่ดังปุ้งลิงปุ้งลิงเครื่องเขา เออก็ดังปุ้งลิงปุ้งลิง
เหรียญเงินเฮียว่าติ เอาเขาหยอดเหรียญ10เด้เขาบ่ได้หยอดเหรียญบาท
เนี่ย
มันเบิดเหรียญ10มันก็สิโป๊กบัดเดียวพุ่นล่ะบัดนี้
เอา10 บาทสิได้หลาย
20ครับ
นั่นไม่เสียง
ลิตร เท่าไหร่ 0.80บ่ฮอดลิตรเพราะว่าเขาตั้งค่าไว้25 บาท คันเราใส่อีก5 บาทมันก็ลิตรหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันครับผม